เวลาท่านเอาไปท่านก็ยกสแลนนี่ออกครับยกขึ้นแล้วก็เอาเข่งดุดออกครับแล้วก็แกะสแลนออกแล้วก็ปลูกได้เลยส่วนรากขดด้านล่างถ้ามีท่านก็ตัดออกโรยยากันเชื้อรานะครับ แค่นั้นแล้วก็ปลูกได้เลยครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้เราก็มา จัดส่งต้นทุเรียนให้ลูกค้านะครับถึงกำหนดแล้วลูกค้าก็ไม่ได้มาเลือกเองนะครับให้เราเลือกให้นะครับก็ได้พุ่มสวยๆแบบนี้ไปนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับเสริมรากนะครับผม เป็นไซส์โตนะครับถ้าเป็นไซส์รองก็เป็นประมาณขนาดนี้นะครับไซส์เล็กพวกไซส์เล็กก็จะราคาพันพันสองนะครับ แล้วก็พวกนี้จะ สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับถ้าเสริมราก สามพันห้าร้อย ถ้าไม่เสริมราก สามพัน บาทนะครับ
ไปจังหวัดไหนคะพี่นัท
อันนี้ไปที่เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้ ห้าพัน บาท อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เสริมรากต้นใหญ่นะครับ
เสริมรากแบบตอสวยๆเลย
ครับถ้าไม่เสริมรากแบบนี้ สี่พัน บาทนี่ก็เป็นรถเหมานะครับใครสนใจไม่มีรถมาก็เหมารถไปได้นะครับผม ของจะวิ่งให้กลางคืนนะครับไปถึงท่านช่วงเวลาเช้านะครับถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มขึ้นกันก่อนเลยนะครับ เอาลงชิดหลังก่อน ในระหว่างรออุปกรณ์ที่เราจะเตรียมขึ้นของนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเล็กเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับใครอยากให้ต้นทุเรียนท่านที่ไม่เคยแต่งกิ่งและแตกยอดไวนะครับให้ทำยังไง ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับต้นทุเรียนที่เราเลี้ยงไว้สมมุติว่ากิ่งมันเยอะนะครับแล้วกิ่งมันไม่ค่อยแตกใบอ่อนนะครับให้เราตัดแต่งในส่วนที่มันไม่ดีออกนะครับ อ่ากิ่งไหนแก่กิ่งไหนอยู่นานนะครับให้ตัดทิ้ง ครับแล้วมันจะแตกกิ่ง ได้ไวขึ้นนะครับเหมือนเป็นการกระตุ้นนะครับ กิ่งที่ตัดคือกิ่งที่อยู่ในในนะครับกิ่งที่ออกมาก่อนนะครับ อ่าเราตัดออกครับอย่างนี้
ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ตัดได้เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ถ้ามันมีมากเกินไป กิ่งแก่เยอะแล้วก็กิ่งไม่ได้รับแสงเยอะกิ่งพวกนั้นนะสามารถแต่งออกได้เลยไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้เขาก็จะไปแตกข้างบนได้ไวขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับอ่ะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งที่เห็นนะครับ เนี่ยครับกิ่งที่เป็นแบบนี้นะครับที่เขาเล็กๆเนี่ยตัดออกได้เลยครับ
ลอง ลองสั่งกันต้น
เพราะว่ากิ่งพวกนี้อยู่ไปก็มีแต่แห้งตายทิ้งครับ
ดึงกลับมาก่อน
เนี่ยครับกิ่งแบบเนี้ย อันนี้คือเขาอยู่ตั้งแต่ตอนเลี้ยงต้นสมัยเมื่อปีก่อนแล้ว เราก็ไม่ได้แต่งเขาออกนะครับอ่ะเราก็แต่งเขาทิ้งไปเลยครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะช่วยให้เขาแตกกิ่งด้านบนแล้วก็แตกกิ่งได้สวยแล้วก็แตกกิ่งได้ไวครับ
ให้กิ่งเนี่ยมันลงมาจาก
แต่เราไม่ต้องไปตัดอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็เยอะเกินไปครับผมก็เล็มจากข้างในนะครับอันนี้ข้างบนยังเล็มได้อีกนะครับแต่ว่าเราเล็มไม่ถึงครับผม สำหรับคนที่อยากปลูกทุเรียนตอนนี้นะครับที่ฝนตกนะครับท่านก็เตรียมดินเตรียมหลุมไว้ก็ได้นะครับเตรียมโคกไว้คือใช้ดินของท่านหนึ่งส่วนห้าส่วนนะครับต่อแกลบดิบหนึ่งส่วนแล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกสักหนึ่งกิโลนะครับต่อดินประมาณ สามถึงสี่ร้อย กิโลนะครับผมเตรียมโคกไว้นะครับพอไปถึงท่านจะได้ขุดหลุมแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนเหล่านี้ได้เลยหรือถ้าตอนนี้ท่านหาดินไม่ทันนะครับท่านสามารถปลูกในวงซีเมนต์ก็ได้นะครับต้นขนาดนี้สามารถปลูกได้เริ่มตั้งแต่วงซีเมนต์แปดสิบเซนหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบนะครับโดยใช้ดินของเราไปปลูกครับหนึ่งต้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กระสอบนะครับต่อต้นถ้าวงเล็กก็อาจจะเหลือแค่สิบกระสอบนะครับก็เอาไปปลูกไว้ก่อนเพราะหน้าแล้ง เข้ามานะครับท่านสามารถดินเข้าได้ท่านค่อยเอาเข้าไปเสริมที่หลังก็ได้ครับผม
สแลนแล้วก็เข่งต้องเอาออกก่อนปลูกนะคะ
ใช่ครับเวลาท่านเอาไปท่านก็ยกสแลนนี่ออกครับยกขึ้นแล้วก็เอาเข่งดุดออกครับแล้วก็แกะสแลนออกแล้วก็ปลูกได้เลยส่วนรากขดด้านล่างถ้ามีท่านก็ตัดออกโรยยากันเชื้อรานะครับ แค่นั้นแล้วก็ปลูกได้เลยครับ
บางท่านถามว่าปลูกทุเรียนหน้าไหนดีที่สุดก็คงจะเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ
ใช่ครับปลูกหน้าฝนดีที่สุดหรือก่อนฝนสักเดือนหนึ่งก็ดีที่สุดครับผมดีกว่าปลูกหน้าแล้ง
ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ถือว่ายังเยอะอยู่ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ฝนตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับผมเริ่มชุกแล้วมันแล้วแต่พื้นที่ครับปีนี้ฝนมันไม่เหมือนกันบางพื้นที่เขาบอกยังไม่มีฝนแต่บ้านผมนี่คือเริ่มกลางๆแล้วยังไม่ถึงว่าชุกมาก
ค่ะ ก็ยังปลูกได้อยู่นะคะช่วงนี้
ใช่ครับผม อันนี้การขนส่งจะทำเป็นสองชั้นนะครับอันนี้คือชั้นล่างครับ และเดี๋ยวมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ไม้กั้นแล้วก็ทำแผ่นไม้อัดรองครับถ้าเราวิ่งเอาทับกันไปเลยนะครับต้นมันก็จะมีรอยถลอกเยอะครับถ้าแบบนี้อาจจะมีบ้างแต่เล็กน้อยครับผม
ไม่ไม่หักได้ไง
อันนี้เป็นพันชนีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหนามดำ ครับอันนี้ลูกค้าไม่ได้มาซื้อเองนะครับลูกค้าก็ให้เราจัดของให้อันนี้เรามีต้นหนึ่งพอใช้ได้นะครับหนามดำอยากให้ลูกค้าปลูกครับแถมให้หนึ่งต้นครับหนามดำ
เดี๋ยวมัดแค่แสดงว่า
อ่ะฝากส่งหน่อย
เอานี่เหลือต้น เปิดเปิดเปิดข้างนะ
อันนี้คือชั้นแรกเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ครับชั้นแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุมก่อน ยังยังต้องคุมสแลนอีกชั้นหนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะคุณกลับมา
เอาสี่ต้นนะเอาสี่ต้น
เลือกขึ้นตรงนี้นะข้างหน้านี่นะ เอาขึ้นตั้งเอาตั้งไว้ก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยล้ม
แกออกไหม แล้วคือขยับขึ้นอีกไหม
ได้ครับโอเคครับ ตัดเลยนะ โอเคถูกแล้วครับ
แล้วผูกเลย
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากขึ้นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากห่อชั้นล่างเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ชั้นบนก็เหมือนกันนะครับเราก็ห่อให้เป็น สองชั้นแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันลมตีลมโยกป้องกัน
จับหัวไว้อันนึงอะ แล้วหัวไปไหนอะ
ความร้อนนะครับทุกอย่างนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ
หัวเนี่ยไปให้เขา
ก็
เอาหัวนั่นอะหัว
ใครอยากได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์มาซื้อเองนะครับแต่ถ้าใครอยากให้เราทำให้แบบนี้ก็ต้องบอกว่า
ไม่เอา
ทำให้ดีที่สุดครับแต่จะหักบ้างเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าของไปจำนวนเยอะนะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้นะครับเบอร์ผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับ
จับสองอัน
ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งครับก่อนจากกันวันนี้นะครับมีราคาพิเศษให้ท่านสี่ต้นนะครับสี่ต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ ในคลิปนี้มาดูเอานะครับ สามพัน บาทครับมีเสริมรากหนึ่งต้นสองต้นสามต้นและไม่เสริมรากหนึ่งต้นนะครับแต่ดูลำต้นใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจมาครับ สามพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ
หมอนทองนะคะพี่นัท
ครับผมหมอนทองครับ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด พันนะครับมีไลน์ครับเบอร์นี้แล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ